สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ
วันนี้ขอบคุณคุณ
สวัสดีครับทุกๆคน
เอบีปาจีนสาแก้วนะครับ
วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสองเนี่ยเป็นวันหยุดของซอแอนแล้วก็บอสบอยนะครับเพราะว่า
แม่ แม่ ท่าน เมื่อคืนนี้ผีผีนี่แหละแม่ชอบ
งานหมอลำใจเกินร้อยก็ว่างอีกหนึ่งวัน
นี้เรื่อยๆวันนี้ซื้อน้ำด่างมาให้สองลัง
ส่วนซอแอนนี่ก็หยุดนะครับหยุดประมาณทัก สองสาม วันนี่แหละ เพื่อที่จะเป็นแบบนี้นะครับในช่วงของการรับงานทุกๆเดือนก็พยายามที่จะ
แล้วก็ พี่ ซื้อน้ำด่างมาให้ด้วย เมื่อวานนี้สองลังเหมือนกัน
ให้มีวันหยุดเพื่อที่จะได้
ขอบคุณมาก
ใช้ชีวิตนะครับหลายคนก็เห็นที่พิธีกรนะครับในงานของ แม่เย็นนะครับก็ได้กล่าวว่าบางครั้งเนี่ยอย่าใช้แต่ร่างกายให้ใช้ชีวิตด้วยนะครับรู้จักกินรู้จักดื่มรู้จักเที่ยวพักผ่อนอะไรประมาณนี้นะครับวันนี้ก็เป็นข้อคิดที่ดีนะครับแอดมินถึงหยิบขึ้นมาพูดวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดบอสบอยก็แพลนไว้นะครับว่าอยากจะให้มีวันหยุดในทุกๆเดือนซอแอนก็เหมือนกันเพื่อจะเป็นการได้ใช้ชีวิตได้
มือเว้นเห็นนกพงศกรโทรมาเล่นน้ำโทรมาถามข่าวเรื่องกล้วย
พักผ่อน นะครับทำงานอย่างเดียวร่างกายก็ไม่ไหว เดี๋ยวไปดูไปชมนะครับบอสบอยซอแอนคุยกันในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับ
ถามว่ามันคือน้ำอิหยัง
อ๋อน้ำด่างมันก็เป็นน้ำเขาก็บอกว่าคุณสมบัติมัน มัน แบบต่อต้านเชื้อโรคแบบเฮ็ดสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเรา ระบบภูมิคุ้มกัน มันดีเขาบอกแบบนั้นเราก็เชื่อแบบนั้นอันคนที่แนะนำนี่คือผู้ใดหัว
อืม
ยายหวี
อืม
แม่หวี แม่หวีบอกว่าแม่แม่กินน้ำด่างเพราะว่า คือก็ก็ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเป็นยี่ห้อนี้หรอกแต่แต่ว่าเราเราเราก็กินกินอยู่คือกันแต่ว่าคือมันก็มีอย่างเช่นน้ำคริสตัลน้ำอหย่างเสียที่มันมีค่าเป็นด่าง นะครับ เราก็กินแล้วว่ามันมันจะเป็นระบบภูมิคุ้มกันยายเราเป็นมะเร็งเด้แม่แม่หวีอ่ะเราแต่ว่าเราก็ดูแลตัวเอง
อืม
ได้ดีก็คือใช้ชีวิตแบบคนปกติเลยเพราะว่า เลือกกินอาหารแล้วก็เลือกออกกำลังกายเลือกทำสมาธิ แบบมีการผ่อนคลายโดยการเทสมาธิเฮ็ดให้แบบจิตใจดีอารมณ์ดีแล้วก็เลือกกินอาหารเลือกกินน้ำอะไรที่นำเข้าสู่ร่างกายก็คือต้องต้องดูดีๆ เออเราก็ใส่ชีวิตได้ปกติ แข็งแรงพอพวกเฮา
อืม
แต่อันนี้รู้ไหมว่าใครพาเขากิน
ใคร
แอนอรดี
<chuckles>
อันนี้เขาก็ไม่เคยกินอันนี้ตัวเองก็พาเขากินนี่
อืม
แบรนด์แบรนด์อันนี้นี่แบรนด์เจนยูบอกเขาเอิน
ใช่ค่ะ
แบรนด์ตัวนี้ แต่ตัวนี้ก็กินอยู่แล้ว เพชรพลอยคุยเก่งมากเริ่มเบาเก่งแล้ว เริ่มที่จะปฏิปต่อ คำ เข้าใจความหมายของของประโยคแล้วน้องเพชรน้องพลอย
อืม
ที่ยังคลิปล่าสุดพอถามว่าไปไหนมาไปเที่ยวสันใดจังหวะแบบ เราก็ รู้สึกเซอร์ไพรส์อะเนาะเวลาแบบลูก <coughs> เวลาลูกแบบว่าเบาแบบคือพัฒเห็นพัฒนาการเขาบางอย่างคือมัน ก็สมวัยนั่นแหละกับกับกับบ่ได้ถือว่าพัฒนาการล้ำกว่าวัยอะเนาะก็ก็ถือว่าสมวัยแต่ด้วยด้วยความว่าเขาอยู่กับลูกทุกมื้อแล้วเราอยู่กับเขามาตั้งตั้งแต่เขา
อืม
อ้อแอใช่ไหมล่ะยังไม่ได้พูดอะไร
อืม
นะครับพ่อพ่อเขาเว้าพ่อเขาเริ่มแบบเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ที่มันรู้สึกเซอร์ไพรส์เหมือนกับที่เขา อ่ารู้รู้เรื่องมากขึ้นเราก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ในแต่ละรอบที่ได้อยู่กับลูก
อืม
ล่าสุดนี่คือ วันวันนั้น ผมกลับบ้านไปตีสี่หรือตีห้าเอ้ยอุ้ยบอหาโมง เอ่อสิบโมงสิบเอ็ดโมงเช้าเนาะ มาพ่อไหมหาแม่ไหม อ่า เพิ่นก็ย่างนำก้นมาเด้
อืม
คือ ลูกสองคนเนาะเฮาก็เฮาก็ จูงได้ผู้เดียวเพราะว่าอีกอันหนึงหิ้วกระเป๋าแต่ว่าเต้าเพชรแล่นนำก้นขึ้นมาเว้ยที่แรกว่าสิบ่มาแล่นนำก้นขึ้นมาแล้วที่นี่ไปขึ้นแซงหน้าพ่อไปแล้วไปไปเปิดประตูสิไปหมุนลูกบิดแหมแต่เขายื้อยังบ่ทันได้ถึงเนาะแต่อันนี้เราก็เออ
อืม
แสดงว่าเขารู้แล้วว่าลูกบิดมันต้องหมุนปกติลูกสิเคาะประตูซื้อแต่อันนี้เพิ่นหมุนเด้แต่ว่าเพิ่นหมุนบ่ได้ แต่ว่าเพิ่นหมุนบ่ได้แล้วที่นี่มันก็ไปหมุนหมุนลูกบิดพ่อก็เลยอ่าเปิดให้เปิดก็ไปปีนไปหาแม่ได้บัดนี้นอนอยู่เทิงหันขึ้นไปขึ้นไปเล่นกับแม่
อืม บุ้ย หน้าใสดูภูมิฐานขึ้นว่าซั้น
ไผ
เพิ่นว่าเจ้า แต่กี้เป็นหยัง แต่กี้คือ
ที่มันเยอะเพราะว่า
<chuckles> แต่กี้คือ <chuckles> แต่กี้บ่ดูภูมิฐานบ่
ตะกี้เป็นตู้สู้อยู่ติ
<chuckles>
ตะกี้เขาบ่รอติแอนถามแหน่
หล่อ
เขาบ่รอติ
หล่อนะ มันก็มันก็ดีใน หมายถึงว่ามันดีแล้ว แต่ว่าความหมายที่ที่มันที่มันดีอยู่ตอนเนี้ย คือมันดีขึ้นได้อีกไง คนเราถ้าถ้ารักแล้วก็ดูแลตัวเองมันมัน
ตะกี้หน้าเขาใครอึงลึงอยู่
มันก็มันก็ได้หมดแหละค่ะทุกคนดีได้หมด ไม่เฉพาะพี่บอยหรอก คือถ้าทุกคนดูแลตัวเองอาบน้ำสระผม ใส่เสื้อผ้าที่ดี แต่งตัวอะไรที่มันเหมาะกับตัวเองนิดนึงทาครีม อะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูดีได้หมดค่ะ กินอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ย ที่สามารถซื้อได้อย่างเงี้ยค่ะ สวยได้หมด ดีได้หมดเหมือนกัน แต่แค่มันต้องดูแลตัวเอง เพราะว่าเราใช้หน้าตาไง ใช้ร่างกายใช้อะไรมันก็มันก็เป็นธรรมดา
ตอนที่อันตอนที่ตัวเองไปไลฟ์สดชุดฟ้ากับเขาน่ะแรกๆนั่นตอนนั้นก็คือโดมมันเป็นช่วงก่อสร้างโดมเนาะแล้วก็รีโนเวทบ้าน แล้วทีนี้ก็ไปนอนเขานอนอยู่เถียงหน้าทุกมือด้วยนั่นก็คือไม่มีห้องไม่มีที่นอนไงนอนอยู่เถียงหน้าเพราะว่ารีโนเวทบ้านดำบักคักโอ้ยคืออยากอายแอนอรดีเนี่ยแต่งหน้าหน้ากับบ่เข้าแป้งมื้อนี้แอนอรดีสิมาว่าซั่นบัดนี้เพิ่นก็มาดึกๆซะมื้อนั้น
อืม ช่างแต่งหน้าก็แต่งบ่แล้วเป็นจักเที่ย อั่น เพิ่นก็อุตส่าห์แต่มาแต่งให้เราก็บ่กล้าเขียวเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ คือเราก็เผื่อเวลาเดินทางไว้แล้วล่ะ เรารู้ว่าเราต้องออกจักโมง บัดนี้เพิ่นก็แบบประ ประณีตนะ เพิ่นก็แต่งแต่งนั่นล่ะ เพิ่นก็แบบ โอ๊ย เราสิเขียวเพิ่นก็สิว่าจั่งใดวะ จั่งซี้แหม บัดนี้เลยฟ้าวเหยียบรถ เหยียบรถบัก บักคักแต่ว่าฝนก็ตก ฝนก็ตกแบบ หือ อั่น งานแรกก็ช้าแท้น้อ แบบคือ คือจริง ๆ ก็เป็นคนซีเรียสอยู่ว่า เรา เรากลัวเราไปช้าหรืออะไรอย่างงี้น่ะแหม เพราะว่ามันมันเป็นงานที่เรารับปาก
อืม ไลฟ์สดเนาะ
เออ เรารับปากจริง ๆ เราควรที่จะไปสแตนด์บายท่าก่อน บัดนี้สั่วสิไปฮอด เขาก็ อันนี้ก็โทรเขียว มันก็ต้องพากัน มันก็ต้องพากันไปในทางที่ดีไงทุกคนถูกไหม อย่างเราอยู่ด้วยกันมันก็ต้องพากันไป ไปในทิศทางที่ดี ทุกอย่างมันต้องดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาหรือว่าใดๆ เออ เราสิมาเฮ็ดคือเก่ามันก็บ่ได้ บัดนี้สิ่งที่แฟนคลับเพิ่น เพิ่นให้เรามานี่คือจั่งเพิ่นสนับสนุน เพิ่นเอาเงินให้เราหรือหยังเนี่ย เนี่ยคือเราสิเฮ็ดจั่งใดให้มันเกิดประโยชน์หลายที่สุด เราก็เอามาดูแลตัวเอง เอามาดูแลตัวเอง เอามาทำตัวเองให้มันดีขึ้น เพื่อที่จะแบบส่งมอบความสุขได้ต่อไป มันก็เลย ดีขึ้นค่ะ จะบอกว่าแบบ โอ้ยแบบเออดีแบบมีคนดูแลหรืออะไรอย่างงี้เออมันอันนี้มันก็ส่วนหนึ่งแอนเองก็ดูแล ก็ก็ถือว่าเป็นคนที่ดูแลจัดการทุกๆอย่างอะแหละ แบบ เออ อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า แล้วก็หลาย ๆ อย่างก็ก็โดนบังคับอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย อืม ก็ต้องทานะ ก็ต้องกินนะ อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าใครติดตามนะครับแอนบอยมาตั้งแต่ต้นหรือว่าบอสบอยเป็นแฟนคลับบอสบอยก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับของบอสบอย
ค่อยดูแลหมด แม้กระทั่งน้ำหอมหรืออะไรทุกอย่าง
ซึ่งซอแอนก็บอกว่าก็ต้องดูแลสุขภาพนะครับทั้งบอสบอยทั้งซอแอนนั่นแหละเพราะว่าอาชีพเราเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ต้องอาศัยหน้าตา
แบบไล่ไปเลยตั้งแต่ ตั้งแต่ในห้องน้ำอะ จนฮอด ทุกอย่างอะ
อันนี้มันมาอยู่นี่
อาศัยรูปร่างผิวพรรณอะไรต่างๆนะครับการเป็นศิลปินเนี่ย
เอาบอกว่าเอาไปร้องใส่แหม
เขานอน
อยู่บนเวทีหรือว่าต่อหน้าสาธารณชนอะไรต่างๆเนี่ย
เขาบ้าน หมายถึงว่ามันไม่ได้อยู่ ที่นี่
มันเป็นจุดที่ทุกคนเนี่ยต้องจับจ้อง นะครับทุกคนมองเวลาไปเดินนู่นเดินนี่หรือว่า
เขาก็ให้แล้วค่อย ไปแล้ว
บนเวทีอะไรต่างๆการใช้ชีวิตดังนั้นการแต่งตัวการดูแลสุขภาพเนี่ย
เรื่อง
เหมือนที่ซอแอนพูดนั่นแหละก็ถูกต้องนะครับมันต้องดูดี
ปราจีนบุรีค่ะ
นะครับดูให้มัน <laughs> เออให้มันน่ามองไม่ใช่ว่าโอ้ยนี่เหรอบอยศิริชัยโอ้โห
ไปเยอะๆนะคะ นี่ ง่วง
นี่เหรอแอนอรดีอืมทำไม
ง่วงให้ตัวเองต้องตื่นเช้า
แม่ไม่ ไม่แต่งตัวไม่ดีเลยอะไรประมาณนี้นะครับผิวพรรณไม่ดีเลยดังนั้นแล้วก็มันส่งผลถึงเขาเรียกว่า เอ่อโปรไฟล์ นะครับในการรับงานอะไรต่างๆนั่นแหละและเพราะว่าอย่างซอแอนเนี่ยก็มีงานโฆษณา มีงานอะไรต่างๆดังนั้นการดูแลผิวพรรณ
ตอนไปหาน้องแอน
ดูแลสุขภาพเนี่ยมันก็ย่อมมีความจำเป็นเพราะว่าเราใช้ตรงจุดนี้ในการทำมาหากินอย่างบอสบอยนี่
ตอนนั้นคือ อ้วน ไม่อ้วนหรอกหนูไม่เคยเห็นแกอ้วนสัก
ไม่อ้วนแต่
นะครับอย่าง
ที
ไม่อ้วนแต่ว่าหนามัน
ชัดๆเลยนั่นก็คือถ้าติดตามมาก็จะเห็นการแต่งตัวบอสบอยที่เปลี่ยนไปเพราะว่าซอแอนเอ่อเข้ามา
ไง
มันเป็นจั่งซี้พี่น้องเรา
ดูแลตรงจุดนี้นะครับในการแต่งตัวของบอสบอย
เราก็บ่แม่นว่าเราสิเป็นแต่หมอลำอย่างเดียว
ดูแลสุขภาพ ยิ่งอายุ
อย่างสังคมแอนมันก็
ยิ่งมากขึ้นนะครับการดูแลสุขภาพนี้
มันก็มีหลายแนว มันก็มีหลายอย่าง
ยิ่งสำคัญ
คือตอนนี้พอเรายิ่งเรามาหมอลำเปลี่ยน
เพราะว่าอย่างซอแอนบอสบอยเนี่ยป่วยไปทีนี่
เราก็ได้มีโอกาสไปรายการ
มันกระทบต่อคนหลายๆคนนะครับบอสบอยนี่
ไปทำอะไรที่มันมากกว่าการเป็นหมอลำ
ป่วยไปนี่คน สองสามร้อยคนที่อยู่ในวงเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ถ้าพี่บอยไม่ดูแลตัวเอง
นะครับ ถ้าบอสบอยไม่ขึ้นเวทีเนี่ย
แล้วคันย่างไปนำกันมัน
อะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับในช่วงของนี้นะครับเพราะว่า
แม่นบ่ซั้น เราก็ต้องเบิ่งกันให้มันดีแหล้วเนาะ
มันยังไม่มีศิลปินที่เป็นอ่าเขาเรียกว่า
สิเฮ็ดเกิดลูกกลางบ้านมันก็บ่แม่นเดะเนาะ
แม่เหล็กศิลปินที่ สามารถที่จะ
ดูแลเจ้าของ
เอ่อ ทำกระแสหรือว่าเป็นตัวหลักของวงใจเกินร้อยได้แบบเหมือนกับระเบียบประถมอะไรประมาณนี้นะครับ
ถ้ามีโอกาส อืมเขาเรียกว่าอะไร
อันนี้ทุกคนก็ต้องเข้าใจส่วนซอแอนก็
ความประทับใจแรกเวลาที่เราไปไหน ถ้าบุคลิกเราดี
งานก็วิ่ง นะครับดังนั้นทุกคนก็เลย
การแต่งตัวดี หน้าตาดีมันก็มันก็
มองถึงการดูแลสุขภาพแล้วก็
มันก็สร้าง
วันหยุดนะครับถึง
ความดึงดูดใจไว้ตั้งแต่แรก
มีวันหยุดพักเพื่อที่จะ
สร้างความประทับใจไว้ตั้งแต่แรก
ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงให้สมบูรณ์มากที่สุดนะครับ